เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Side of Silence กับคุณไฮเดียนะ ขอเสียงคุณไฮเดียหน่อย
อุ้ยอุ้ย สวัสดีทุกคนครับผม ไอ้บ้าเอ้ยแล้วเป็นไรดีเลย
<laughs> คือวันก่อนเนี่ยผมมาเล่นคนเดียวไง แต่ผมเล่นไม่ได้ วันนี้ก็เลยต้องหาเพื่อนมาร่วมเล่น อ่ะ วันนี้บอกเลยไม่กรีดคนเดียวแน่นอน
<chuckles>
<laughs> อะไร
หนึ่งเบาเสียงก่อนเสียงโคตรดังเลย
<laughs> มันต้องกดวันนั้นเติ้งเนี่ย มันกดตัว Q อ่ะ เป็นการกั้นหายใจมั้งแล้วทำไมเติ้งเห็นตัวเดียแดงจังอะอ๋อ มันไฟจากรถแดงเฮ้ย
อะไรกด Q แล้วได้อะไรเนี่ย
มันกั้นหายใจมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
ใช่ใช่เก็บไฟฉายก่อน อี
แล้วใช้ยังไง
มันมี ไม่รู้อ่ะ
F เหรอ
เติ้งเห็นข้างขวามันมีแบตด้วยใต้ไฟฉายใช่ใช่
อ๋อคลิกซ้าย
เมื่อวานตอนนั้นเติ้งไปทางนี้มาแล้วเนี่ย ที่เติ้งส่องไฟไปเนี่ย เติ้งไปทางนี้มาใช่ไหม แต่มันไม่มีอะไรเลย
อ๋อมันวิ่งได้ด้วย
ใช่ใช่ <laughs> อย่าวิ่งสิ <laughs> มันต้อง
เราต้องสำรวจเราน่าจะแบบต้องสำรวจแล้วก็หาทางหนีปะ
ใช่ ใช่งั้นเดียนำเลย
<chuckles>
<laughs> อุ้ยเดีย
สองคนมันน่าอะไร
อุ้ย <laughs> ผีเสื้อผีเสื้อ
ตึ้ง
ไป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 เดี๋ยวนำเอง
อุ้ยอ๋อไม่มีเสียงไม่มีเสียง
มันมีวิธีแบบว่าเดินไหม
นี่ไงย่อย่อ
แบบว่า ไม่นอกจากย่ออ่ะมันเดินได้ป่าวะ
อันนี้ก็คือเดินนี่แต่ถ้ากดชีฟเอาวิ่ง
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือเดินนะเฮ้ยมีเห็ดด้วยอ่ะพบเห็ด มันกินได้ไหมอุ้ยเห็ดยักษ์
ไม่ได้นะเราเก็บเห็ดเราจะโดนจับ
คือในภาพเมื่อกี้คือเรา รถเราตกมาใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย
ฮะโอ๊ย
อะไร
คือกับกั้นหายใจกันทีเลยทีเดียว
เป็นไรตึ้ง
ไม่รู้อ่ะได้ยินเสียงเหมือนแบบตัวอะไรอยู่ทางนู้นอ่ะ
โอ้น้องมันตะโกน
เดี๋ยวเราผัดกันเปิดไฟไหม
ใช่ๆเราต้องผลัดกันเปิดเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเปิดไฟก่อนดิ แล้วทำไมเต้ยเห็นแบบว่าพระอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เติ้งจะกลัว อะไร
ไม่รู้
อะไร
เสียงมันอยู่ทางนู้นเดี๋ยวเราจะ
เติ้งต้องอย่าพาเดียโลกดิ
เดี๋ยวนำสิ
เออ
ทำไมเต้ยเห็นมันอ๋อเดียดูดิมันมีข้างล่างซ้ายมันมีบอกด้วยนะว่าเราใช้เสียงมันเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่ได้เห็นตั้งแต่ตอนที่เติ้งเล่นแล้ว
โอเคเดี๋ยวเติ้งกลาง
อุ้ย
เติ้งส่องไฟเดียงเราเดินเลยก็ได้นะเราไม่ต้องกลัวหรอก
อืม
<laughs> เดียโชคดีนะโชคดีนะ
ฮะ เติ้ง <chuckles> เติ้ง
<laughs> ไปดินำเดี๋ยวก็นำ
เติ้งอย่าทิ้งกันดิ
ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งเดินตามตลอดเดินตามตลอด
อย่าทิ้งกันขอร้องแล้วนะ เออ <chuckles> อ๋อมันมีแบตอะไรอ่ะนั่นคือแบตอะไรแบตไฟฉายอุ้ยเติ้งคือแมลงอะไรไม่รู้
มันคือผึ้งหรือเปล่า
มันเป็นน้ำเราไม่ควรจะลงน้ำหรือเปล่า
เราแยกกันไหม
เราแยกไปไหน
เนี่ยเติ้งจะแยกไปทางนี้แล้วเดี๋ยวก็แยกไปทางนู้น
ไม่เอา
<laughs> ทำไมเติ้งอยู่กับเดียเติ้งไม่ดูกลัวเลยวะแต่เติ้งเล่นคนเดียวโคตรกลัว เราจะเดินไม่กลาง
อุ้ยอุ้ย
มันมีเสียงเอ้ยเราถ้าเดินเหยียบน้ำมันจะเสียงดังหรือเปล่า
ใบไม้ใบไม้ ใช่เดี๋ยวว่ามันต้องเสียงดังแน่เลย
แต่ว่าในน้ำมันอาจจะมีเศษของก็ได้นะ
เราไม่ควรลงน้ำนะ นี่มีไม้อะไรด้วยอ่ะ
ฮะ นั่นดิมันคือไม้อะไรอ่ะ
คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเราต้องเดินไปทางพระจันทร์ปะ มันจะมีงูไหมเนี่ย แต่เดียใส่อุ๊ยเอะ
เฮ้ยมีอุ้ยมีเสาไฟ
ห้ามมีเสาไฟอาจจะเจอฟิวก็ได้นะ เราไปหาไหม
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
อะไรเติ้ง <chuckles>
ไม่รู้ว่า เสียงมันแห่
อุ้ยมีบ้านเติ้งมีบ้านมีบ้านมีบ้าน
เราเข้าบ้านเราจะปลอดภัย
ใช่แล้วมันเป็นเสียงหายใจอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
มันมีอะไรแถบเดียวมันมีแถ
อะไร
บ
ไหน
นี่ไง E E E อุ้ย
เดี๋ยว
ถ้าเติ้งปลดแถบมันจะเสียงดังไหมอะ
ไม่เอาตั้งอย่าไปยุ่งกับมันนี่มีกระดาษโน้ตอะไรด้วย
<laughs> ทำไมเสียงหัวใจเรามันเต้นดังจัง
กลัว
อุ้ยบ้านมันค่อนเหมือนแบบพี่มากเลยอะ
เข้าบ้านกัน
อุ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ย
เสียงหายใจ
ในนี้เหมือนมีตัวอะไรด้วยเดีย เฮ้ยนั่นนะเดีย
มา
ดูนะดิเดียไปอยู่กับกาน
ใช่เหรอ
ปิดไฟ
เติ้งเบาเติ้ง
เดียอุ้ยอุ้ย
เติ้งกลัว Try not to make any noise เติ้งมันให้อยู่เงียบๆมันให้อยู่เงียบๆเสียงอะไรอ่ะ
ใช่ตั้ง
เติ้งมีเสียงอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะ
มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะเมื่อกี้
อุ้ยเติ้งมันอยู่นั่นเติ้งเห็นปะ
เติ้งเห็นแล้ว <laughs> อย่าลกดิ
เติ้ง อย่า
เนี่ยมันเปิดประตูไม่ได้อะ
อืออือ
เราเดินกลับไหมอะเราเดินกลับ
จริงเหรอเราเดินไปทางอื่นไหมเติ้ง
เดี๋ยวลองไปสิ
เติ้งอย่า ไม่เอา
มันเราต้องหากุญแจบ้านหรือเปล่าแต่ว่าเติ้งเจอน้ำมันนะ
เราไปทางอื่นไหมเติ้งเรามาทางนี้มา
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
แต่ว่าเติ้งได้น้ำมันแล้วนะกลับไปที่รถไหมเผื่อเติมน้ำมันที่รถได้
อือ มีรถเหรอ
อุ๊ย
รถเติ้ง อะไร
ไม่รู้ ไม่รู้ เดีย
ไม่เป็นไรเติ้ง
เราเดินกลับ
ต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นได้เรานั่งเรานั่งก่อน
เราควรจะไปต่อไหมบ้านมันเปิดไม่ได้ เดียว
นี่เราควรไปทางอื่นหรือเปล่าวะ
ทำไม ทำไม ใช่ เนี่ยมันมีทางลงไปอีกทางหรือว่ามันต้องกลาง
ใช่ น่ะเราไม่เราน่าจะไปทางนู้นหรือเปล่า
เดียว
อุ้ยเติ้งเติ้งเติ้งครับเติ้งเดี๋ยวเหยียบหัวเติ้ง
แต่ว่าตรงนี้มันมีแท็บด้วยนะ
ใช่เราต้องระวัง
เอาไงอ่ะเอาไงกับน้ำมันนะ
เราวิ่งไปเราวิ่งไป อุ้ยน่ากลัวว่ะ เราจะเอากลับไปกองไว้ที่รถไหมอะ
เออเดี๋ยวดิ
แต่เราไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนอะ แถบอยู่ไหนวะ
คือ เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
แถบอยู่กลางทาง
เมื่อกี้เติ้งกด E ได้ด้วย
มันเป็นจดหมายเฉยใช่มันเป็นจดหมายเฉย
How to pay
Flare gun can come in handy you can use it to call
how to pay
มันให้กด มันให้ยิงเพื่อแบบเรียกสัตว์ ให้มาช่วยเออ
เหรอ
แล้วมันไปยิงอะไรตรงนั้นน่ะ
มันบอกว่า มันมีวิธีลอดทางเรือทางฮอแล้วก็ต่อฟิว
ล่าผีแล้วโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่เอา flare ยิง
เราอ้อมไหมเราไปทางนี้เราไปทางนี้ไหม
อ่ะได้ได้
ไม่ flare น่าจะแบบยิงตอนแบบว่ามันพุ่งมาหาเราอะไรเงี้ย
เอาเหรอ
อุ้ยอุ้ย
วิ
อันนั้นอะไรอ่ะนกเหรอ
เราไม่ได้มาทางนี้ใช่ไหมตอนแรก
ไม่ไม่นี่อีกทางหนึ่ง ถ้านกมันจะเสียงดังหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เดี๋ยวมันมีกองไฟด้วยนะไปดูกองไฟก่อนไหม
ไปดูไป อุ้ยส้มมันเสียงดังอ่ะ
อืม ไม่มีอะไรเลยมีแต่ตะเกียงมันอ่านว่าอะไรเอ่ย ฮะ
Sawmill Sawmill คืออะไร
มัน
ทางนู้นไปโบสถ์
อุ๊ย
Fishing นู่น Fishing Village Fishing Village ทางนู้น
อ่ะ โอเคเราไป
แสดงว่า
เราต้องไปเรามีน้ำมันงั้นเราต้องไปเรือ
นู่นทางนู้นทางนู้น
ใช่
ถูกต้องไป
ไหน Fishing Village ตรงไหน
ทางนี้ทางนี้นี่มาชี้ทางนี้ใช่ไหม
แน่ใจ แน่ใจนะ
เออ ใช่ใช่ แต่มันมีนกอะนกมันจะเสียงดังเติ้งนกเต็มเลย
ใช่ใช่
นกมันจะเสียงดังหรือเปล่า
ไม่หรอกไม่หรอก
มันจะบินนะมันมีอีกา
มันหลับแล้วเวลานี้นกมันไม่
เราอ้อมไหมเราอ้อมเราอุ้ยเนี่ยเติ้ง
อ้า
เติ้งไหน เติ้งมันอยู่ไหน
<laughs>
เติ้ง
มันไม่มาหรอกแค่นกร้องเอง
อื้อ อื้อ
อืมอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
อื้อ
เราแค่แบบว่าเดินไปเรื่อยๆอะโธ่
ตั้งถ้าเติ้งจะเปิดไฟเติ้งมีแถบมีแถบ
โอ้ยไม่มีแท็บอีกแล้วอ่ะคือแท็บ
เติ้งเดินนำหน้าไหม
มันคือตัวนั้นวางไว้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ